โอ้โห สีสัน ลองดู <laughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel อีกแล้วครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่อีกแล้วนะครับ มาอยู่กันที่บ้านวิเปียครับผม หลังจากที่ฟื้นมาประมาณ3วันครับ หลังจากที่ไปฉีดวัคซีนมาเนาะคลิปเมื่อวานที่ผมอัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนั้นคือผมถ่ายตั้งแต่วันที่19ครับ วันที่ผมฉีดวัคซีนไปเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่22แล้วเนาะพักฟื้นมาประมาณ3วันครับ โอ้ มาคิดว่ามันจะแรงขนาดนี้เนาะ <laughs> ก็วันนี้ก็ได้มาถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะครับ เป็นจะได้บ้างครับกับบรรยากาศที่บ้านแม่ริม ตอนนี้ข้าวเปิ้นก็เกี่ยวกันหมดแล้วนะครับ เปิ้นเกี่ยวข้าวกันหมดแล้ว มาถึงพอค่ำพอมืดครับผมในวันนี้เราจะมีเมนูเด็ดๆกันแน่นอนครับท่านผู้ชมได้ รับชมกันครับวันนี้เนาะ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม ช่วงนี้ทุ่งท้องนามันโล่งนะครับเพิ่นก็เลยเอา รถเอนดูโร มาวิ่งเล่นกัน <laughs> จริงๆสมัยเมื่อก่อนนี่แถบนี้นี่มันจะวิ่งว่าวกันนะครับ มันจะมาเล่นว่าวกันวิ่งตรงนี้ครับ เต็มไปหมดเลยตอนเด็กๆเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ โลกมันวิวัฒนาการอย่างมันก็เปลี่ยนไปเนาะจากที่เป็นละอ่อนที่มันเล่นดึงว่าวเล่นล้มกันก็หายไปแล้วครับ จริงๆเมื่อก่อนถ้าเป็นช่วงเวลาเนี้ยเด็กๆจะมาเล่นกันบริเวณนี้ครับเต็มหมดเลยครับ แต่เมื่อก่อนบ้านแถบนี้จะบ่ค่อยมีครับ แถบนี้นะครับแถบนี้มันจะบ่ค่อยมีบ้านจะมีบ้านกับช่วงนะครับ ตั้งแต่แถบนี้ไปจนถึงสุดแค่ร้านกาแฟตรงนั้นครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโล่งๆครับมันมีบ้านคนเนาะก็จะมีลานวิ่งว่าวได้แบบโอ้โหสบายใจเลยครับเดี๋ยวเราไปดูอันอุ้ยเปียทำกับโครงกับข้าวกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาย่างซี่โครงกันครับ ถึงบ้านแล้วจำกันได้อยู่เนาะ ต้องปิดไว้นะครับเดี๋ยวมันออกไปเนาะ อึ๊บ หยุดเลยสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมก่อน <laughs> สวัสดีครับ โอ้วันนี้ขนสวยนะวันเนี้ยบ่เปื้อนละ <laughs> อ้าวมาแล้วสวัสดีค่ะ ทักทายก่อนทักทายก่อนไม่ได้เจอกันนานคิดถึงแล้วแก คิดถึงวันนี้จำได้ครับวันนี้หมาเห่า <laughs> สวัสดีครับไอ้เปี้ย
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้เราย่างซี่โครงกันเนาะพอดี มาเจอผักของไอ้เปี้ยนี่ดู งามขนาดแต่ไอ้เปี้ยนะ ปลูกเมินหรือยังนี่ครับ
อันนี้ปลูกได้สัก7-8 วันเนี่ย
อ๋อปลูกได้7-8 วันเนาะ
อันนั้นก็มาปลูก
7-8 วันไม่อย่างมาใหญ่ได้ไงวะไอ้เปี้ย
ปลูกว่ากาใส่ปุ๋ยใส่นี่มันตัวโล
<laughs> อ๋อไอ้เปี้ยนี่
อันนี้ปลูกตะวานี่มาคือตะวา
อ๋อ 7-8 วันหมายถึงว่าดึงจากอันนั้นมาใส่ตรงนี้มันก็
ก็หวานไว้แล้วก็เอามาอันเอามาปลูกตรงนี้ทีหลัง
อ๋อ อ๋อกันนึกว่าปลูก8 วันนี่โอ้ได้เงินเยอะเลยเนี่ยไอ้เปียถ้าปลูก8 วันได้ไหมอ่ะ
ปูนำดู
อ๋อข้างหลังก็มีกะ
มีมันสองห้อนก่อน
อ๋อ2ฮอนก็คือ2แปลงนะครับท่านผู้ชม
สองแปลงแปลงน้อยๆ ตอนนี้ก็มี
ตอนนี้เปียใส่ไฟแล้วครับเดี๋ยวเราจะย่างซี่โครงกันไปเดี๋ยวเราขอเตรียมครัวเตรียมอย่างก็เนาะเปียเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามา ย่างหมูนะครับอันนี้ครับอันนี้ซี่โครงของเราได้มาแล้วเราก็ซ่อมนะครับแทงเข้าไปแบบนี้เลย แทงเอาให้มันเป็นให้มันมีรูเยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะให้น้ำเกลือน้ำอย่างนี้เข้าไปข้างในมันครับแล้วก็รวมไปถึงข้าวมิ้นเนาะ นี่นะครับ เรียบร้อยครับข้าวมิ้นเราก็เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนี่ จากนั้นก็ใส่เกลือครับ โอ้ ขออนุญาตใช้มือนะครับท่านผู้ชมอันนี้ล้างมาเรียบร้อยแล้ว ใส่เกลือเข้าไปปุ๊บ พอประมาณครับ ใส่เกลือเข้าไปเลย คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวขอไปใส่ถุงมือกันนะครับท่านผู้ชม <laughs> เอาไว้ไปเซตแล้วก็เราจะใช้นี่นะครับขมิ้นนะครับ วันนี้เราใช้เป็นขมิ้นสดนะครับเพราะว่าขมิ้นผงเราหมอมีเนาะ เราก็ต้องใช้ขมิ้นสดๆนี่แหละ โอ้ความสดของขมิ้นนี่เวลาไปโดนเนื้อในสีสันนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม กับเข้าอย่างดีนะครับ <laughs> ทาถูทาถู นี่ครับคลุกไปเลยให้มันเหลืองๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปย่างกัน เมื่อยหายไหมก็ต้องกินสมุนไพรเยอะๆครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ผมก็ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะครับ หยุดลงคลิปไป2 วันครับวันนี้กลับมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะครับ เหลืองขนาดเลย โอ้เป็นได้ห้องครับ เหลืองอารามชามเชมเลยดู จากนั้นก็เอาขึ้น ย่างได้เลยครับ อึ๊บ โอ้นี่มันเป็นอย่างนี้
อย่างจีนถ้าอย่างตำก็จะไฟจะไหม้
ย่างจีนโอ้โห มันสูงไปกะโอ้ไฟต้มนี่ขนาดแต่
ไฟมันโตมขึ้น
โอ้ จากนั้นก็เอาซี่โครงของเรานะครับย่างมันเลย เคี่ยวของเราเนี่ย ใส่เข้าไปเลยครับ ครับวันนี้มามืดมาค่ำไปหน่อยครับวันนี้คลิปน่าจะลงดึกๆนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าใครบ่ทันดูก็ดูพรุ่งนี้เช้าแล้วกันเนาะพี่เบียร์เนาะ
เนาะ
กว่าจะได้กี่ข้าวก็ดึกๆแหละครับวันนี้ <laughs> เพราะว่ากว่าจะมาถึงเนาะ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกน้ำผักนี่วะ เดี๋ยวไปคั่วพริกคั่วอย่างเดี๋ยวพริกเนี่ยย่างในเนี่ยครับ
เลยเด้อ
เปิดเลยครับ
นั่นโด
หอมครับ เหลืองเหลืองมากเลยครับนี่เหลืองขมิ้นนะครับแล้วก็เราใส่เกลือเข้าไปเพื่อความหอมนะครับเพื่อความเค็มครับมันจะได้รสชาติไม่ใช่ความหอมจะได้บางพูนี่ว่าไปเลยนะครับ <laughs> เมื่อยหายไหมก็เป็นเนี่ยอะไรเนาะท่านผู้ชม เป็นได้หอมไหมเปียน่ากินก็
น่ากิน
หมูขมิ้นเนาะนี่ก็
มันเหลืองขมิ้นเนี่ย
นี่ เปิดไหมโอ้โห
เอาไฟใส่ให้มันทานแถมสักก่อน
โอ้ เดี๋ยวเราจะ
เอาทานใส่ให้
พลิกแขมรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะคว่ำไว้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราให้เปียอันนี้คว่ำไว้เลย อบไว้ครับให้มันร้อนๆแล้วอุข้างในนะครับ มันจะได้รสชาติอร่อย
เฮาอบไปเนาะอบไปทางใน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินก่อน
มากิน
มากินนี่ยังมากิน อิ่มแล้ว
อิ่ม
กินข้าวมาแล้วไปเดี๋ยวรอสักกำครับเดี๋ยวรอ หมูเขาซุกแล้วเดี๋ยวมานั่งกินข้าวกันครับแล้วเขามีน้ำผักครับท่านผู้ชมมาดูนี่เนาะ โอ้น้ำผักหาย <laughs> น้ำผักหายครับท่านผู้ชมเหลือแต่นี่ครับเหลือแต่พริกพริกนี่เป็นพริกย่างครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำผักกับนี่ อันนี้รู้จักเหรอครับท่านผู้ชมรู้จักก่อนละ อันนี้คือผักบรรพบุรุษนะครับ หรือว่าผักปู่ย่า <laughs> นี่ครับมันจะเป็นน้ำกินค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แล้วก็นี่ครับถั่วพลูขาดไม่ได้เลยครับน้ำผักต้องมี ขาดไปยังครับบะเขือ ส่วนอันนี้บะกอกครับ บะกอกเอาวัดหัวปุ้ง <laughs> เอาครบ
มากา
ลำนะ
อันยังก็มาก้าแล้วเนี่ยได้เหรอ
มาที่แข่งกันบอก
มะกอกไข่เลนนะครับท่านผู้ชม
มาอุ้ยที่ไข่เล่นเลย
<laughs> อันนี้เอาใส่ตำน้ำพริกตาแดงก็ได้ครับใส่น้ำพริกตาแดงหรือว่าน้ำพริกป่าเพื่อก็ใส่นะครับบางคนเนาะอันนี้ก็แล้วแต่แกงปูเพื่อก็ใส่ครับ
แก่นเล็ก นี่ นี่อุ้ยแก่นเล็กไว้ให้พี่นางก่อนนี่
นั่น
นี่
ไปเดี๋ยวมานั่งกินข้าวครับเดี๋ยวไปเตรียมน้ำผักกันแล้วเดี๋ยวมานั่งกินข้าวโอ้ตอนนี้สุกแล้วครับพี่เปี้ย
อุ้ยแก่นน้อย
อันนี้สุกแล้วเนาะ
สุกละ
ลองพริกของผมดูหน่อยนะครับโอ้โห หอมมากเลยครับ หอมหอมโอ้โหสีสัน เป็นไงห้อง
หอม
หอมกะ
แต่เจ้ายังกิน
หอม
แต่เจ้าว่ามากินนี่มันจะกะ <laughs> เริ่มหิวแล้วเลย
ตอนแรกมันแบบมาน่ากินแต่ตอน
ตอนนี้น่ากินละ
น่ากินนะ
อ๋อไปเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกันครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ได้นะครับเหลืองอารามชามเชมครับดูโอ้
หอมแล้วนะ
หอมมากนะครับท่านผู้ชม ของกินของเราเรียบร้อยนะครับนี่มาทางนี้ครับอันนี้เป็นยำหน่อครับ ส่วนอันนี้เป็นน้ำผักครับผม น้ำผักนี่เป็นน้ำผักที่แบบว่าเปิ้นมักดองมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีผักเครื่องเคียงทั้งหลายเลยนะครับ เดี๋ยวเอาเปียไปเตรียมข้าวก้ามนะครับแล้วเดี๋ยวเรามานั่งกินข้าวกันครับ
กินหมู
นะครับถึงเวลากินข้าวแล้วครับท่านผู้ชมมาตัวเล็กบอกอยากกินหมูอ่ะ อยากกินหมูก็จัดไปครับท่านผู้ชม เอาใหญ่ๆอ่ะบอก
ใหญ่ไปมั้ง
เงียนเลยเนี่ยเวลากินก็ต้องกัดกินแบบนี้เลยเนี่ย อ่ะ <laughs> เอาอันเล็กอ่ะ
เนื้อมันเยอะดี
อันนี้เดี๋ยวหั่นให้เปียตัวเนาะ
ขอหน่อย
มันต้องจริงๆมันต้องเฉือนนี่กันตัวเล็กเลย นี่ตัวเราชอบบางๆแบบนี้กัน
ไม่ต้องเอาบางมากก็ได้เดี๋ยวเค็ม
เค็มอย่างเค็มขี้มือกะ
เค็มเกลือค่ะ
เค็มเกลือกะ นี่เฉือนออกมาโอ้เสียดายไม่ได้ทำน้ำจิ้มครับท่านผู้ชม
มีน้ำจิ้มอยู่นะ
แต่ตัวเล็กเอาจิ้มซอสมะเขือเทศแล้วครับ แล้วก็
ซอสมะเขือเทศเกลือน้ำจิ้มไก่
เนี่ย
อ๋อมีน้ำจิ้มไก่ด้วย
อืม
นี่โอ๊ยเปียอ่ะ
วางนี่เลย
นี่อ้าว เติมก่อนนะ
ตึง
เติมอยู่เนาะแต่ผมมาเติมเข้ามาเลยเนี่ย <laughs>
เจ้ามันตันซุกตัว
มาครับท่านผู้ชมกี่ข้าวด้วยกันกี่ข้าวกันยามดึกนะเนาะ ก็วันนี้
พอก่อนเนี่ย
เป็นวันแรกที่หลังจากที่ฉีดวัคซีนมาแล้วก็มาทำคลิปมาถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ
อืมอย่าเพิ่ง
โอ้ผมก็บอกคิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะพอช่วงเย็นๆมาเนี่ย มันจะรู้สึกว่า ปวดหัวนิดๆครับแต่ก็ไม่ได้รุนแรงมากครับแต่ว่าวันแรกที่อันวัคซีนมาครับท่านผู้ชม คือ5 ชั่วโมงแรกนี่บ่ค่อยตัวใดครับ5 ชั่วโมงแรกเนี่ยอาการมันยังไม่ออกครับมันก็แค่เหมือนเราจะเมื่อยแต่บ่เมื่อยครับตอนที่ผมทำคลิปนั้นไปนะ
ผมไม่ถูกละ เดี๋ยวกัน
แล้วก็หลังจากนั้น ผ่านมาอีกพอปิดคลิปนั้นปุ๊บเสร็จ ไข้มาเต็มครับไข้มาปวดหัว
ว้าย
แล้วก็ รู้สึกว่าบ่ม่วนครับร่างกายนี่กระดูกกระเดี่ยวนี่ปวดร้าวไปหมดเลยครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็มาพักฟื้นที่บ้านอุเปียมสักวันสองวันครับน้องเปียเนาะ
อ๋อ
อุเปียมมาอยู่น้องเพชรเป็นได้พ่อง
ไม่ต้องห่วง
น้องเพชรม่วนก็
ก็สบายดี
สบายดีอยู่เนาะ
อืม ก็ปลูกผักปลูกไม้กินไปพอ
นี่เอาหลานน้อยมาแอวหาอุเปียครับมานอนทักคืนสองคืนเนาะ ดูอุเปียตึงกันเลย
ตึง
วันนี้คือเติงหาข้าวนึ่งครับ
ผ้าสีขาว
เอาเนี่ย ผ้า อันเนี้ยเปิ้นเอาผ้าเนี่ยเหมาะนะเนี่ย
เอาผ้า
ผ้าใส่
ตัวเล็กกินกันนะ
ไม่ชอบกิน
เกียบหมูอ่ะ
มันคือถั่วพู ทำซอสมะเขือเทศตก
กินจะได้ลำเลินฮึ
ซอสมะเขือเทศมันตกแล้วมันโดนผ้า
เปิ้นให้เอากินมันจะเอาทาแข้ง <laughs>
เป็นอย่างอ้วยเนี่ย
โอ้หมูข้าวมิ้นอร่อยนะเปีย
อืม
มันตกลงไปแล้ว
เอาเปียอย่าเอาบอกนะนี่
นี่ก็ไม่รู้
ตึงอยู่เนาะ งมเลย
งมนี่นะ
อ้าวใส่ปลาเอ้ยไปได้ห้องรสชาติอร่อยก่อนบอกให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่า บอกให้ลุงให้ป้าให้แม่ให้ปี้ไม่ได้ยินเหรอ
อร่อยค่ะ
ลำเจ้า
ลำเจ้า
เจ้าม้วนๆเนาะ
ลำเจ้า
<laughs>
นี่
ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะว่า ผมเนี่ยเป็นคน นอนดึกนะครับแล้วก็กินกาแฟแบบหนักมากครับ แล้วพอไปฉีด วัคซีนมาเนี่ยมันก็เลยมีผลข้างเคียงเยอะนะครับ สำหรับท่านที่ติดกาแฟเยอะๆเนี่ยก่อนที่จะไปฉีดเนี่ย ต้องหายาอย่างมากินนะครับเมื่อมันปวดหัวเนาะเพราะว่าคนที่ติดกาแฟเยอะๆเนี่ยมันจะปวดหัว พอเราหยุดกาแฟแล้วเราไปฉีดวัคซีนอ่ะ เราบอกว่ามันปวดหัวจากกาแฟหรือว่าปวดหัวจากวัคซีนหรือว่าอย่างมันมาบวกกันนะครับมันคูณ2นะครับท่านผู้ชม คือพอไปฉีดมาปุ๊บเนี่ยเมื่อยแตกครับ ร่างกายรับบ่ค่อยไหวเนาะแต่เข็มแรก รู้สึกว่าเข็ม2คนที่มันไปฉีดมาเพิ่นก็บอกผมว่าบ่ค่อยเป็นหยังเนี่ยเข็ม2หรือว่าบางคนเข็มแรกบ่เป็นเข็ม2ก็เป็นเนี่ยครับ ผลข้างเคียงเนาะจะ คือมันจะบ่สบายเนื้อสบายตัวนะประมาณนั้นนะครับ
เอาเกลือทา
เอาเกลือฮะโอ้โหไปกี่เกมนักเนอะ นี่อย่างเนาะ
ตำน้ำพริกแดงหนึ่งพักอ่ะเต้า
มะกอกครับท่าน
ใส่บักกอกอ่ะสุดยอดเลย
น้ำพริกแต่แดงกับมะกอกครับ มะกอกนี่ถ้าท่านผู้ชมอยู่เมืองนอกหันเนี่ย ดู คำเข้าใส่ครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็กุ้ยน้ำผัก แล้วก็เอาพริกแห้งติดขึ้นมาด้วย แล้วก็ยัดเข้าปาก
ปนอุ้มนะเอาพริกนี่เขาใส่แล้วเอาเกลือเขาใส่หน่อย แล้วเอาผักป้อมเขายัดได้ปะตะ เหมาะขนาดเลย
เฮ้ยเปีย
แต่เขาอุ้มบักกอกนี่นะ
ต้ม
น่ะอุ้มบักกอกเนี่ยเพิ่นเอาวันผักป้อมเขาใส่อะแล้วพริกเขาใส่เกลือเขาใส่อะเนาะ
เฮ้ยเปียกิน
ก็เป็นจะได้กันพ้องครับท่านผู้ชมอยู่ตัง ภาคอื่นภาคไกลได้เอวได้ไปลอยกระทงกันที่ไหนพ้องครับ
ทำไมมันเหมือนมายงชิดเลย มายงชิด
เอาละอร่อยเลย เหมือนใบดวงคิดเลย
จะหั่นเปลือก
ตกไปแล้ว ลองดู
ส้มอ่ะ
เป็นน้ำหมักสมเนาะ
แต่ถ้าเกาเกลือแล้วมันจะอร่อย
อันนี้กินน้ำปูจะเป็นอย่างไรนะยังบ่ค่อยฟื้นดีนี่จดน้ำปูเข้าไปแล้วเนาะ หมอ
อืม
โอ้ลืมกินอันนี้เลยครับท่านผู้ชม
น้ำน่ะหอม
ถ้าท่านผู้ชมว่าชอบกินมันก็จะว่าเหม็นนะครับแต่ว่าคนที่เพิ่นชอบกินก็จะว่าหอมนะครับ รสชาติมันจะออก เหมือน กลิ่นแรงมากครับกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ รสชาติมันออกเปรี้ยวนิดๆเนาะแล้วก็จะ มันก็บอกบ่ถูกเนาะ
เอายาก
มันจะส้มๆหน่อยครับ แต่ว่าเวลากินต้องระวังนะหนาม
น้ำ
มันอมสมอมหวาน เนาะ
มาเกลือนี่ค่ะ
<laughs> กับนี่จะได้ออกเอวแล้วครับ เราครบวัคซีนเดี๋ยวไปแคมปิ้งกันไปก่อน
ไป
<laughs> จะไปอยู่กะ เอารถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ไป
มอไซค์
ทำไมหมอรถยนต์ไป
มันไม่สนุก
ไม่สนุกอ่ะ <laughs> ขอตัวกินข้าวกันก่อนเนาะ ก็คลิปนี้ ไว้ตัวอีกก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันผูกดีกว่าครับเดี๋ยววันผูกกับผมจะอย่างกับวิเปียหรือว่าจะไปที่ไหนนั่นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันผูกครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข้าว
พี่ใหม่เคี่ยวหมูชัดๆเลย
ใช้ได้ถุงมือกระดาษมันพกมา
อย่า เว้ยเนี่ย ว้าว
มันต้องมีแหลมๆด้วยนะแม่
เคี่ยวหมูป่า
เคี่ยวหมู
นะ วางเขียวงาออกให้หน่อย